อ่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะขออธิบายนิดนึงก่อนนะ คือครูเนี่ยจะใช้แอปของ สองตัวนะคะ จริงๆเนี่ยแต่ละวิชานะคะก็อาจจะใช้แอปแตกต่างกันไปนะคะ จะมี Microsoft Teams มี Zoom นะคะ หรือว่า มีเป็น Google Meet นะคะเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะคะ แถวล่างนะคะ เห็นไหมมี Google Classroom มี Google Meet นะคะ แล้วก็มี Microsoft Teams มี Zoom นะคะ หนูดูแถวสองแถวล่างเนี่ย คือครูมีครบแล้วแหละนะคะ แต่ทีนี้ปัญหาตอนช่วงที่เคยใช้นะคะ ก็คือ คือว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีปัญหานี้เนาะ แต่ก็คือบอกไว้ก่อนว่าบางคนจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้า Zoom ก็คือมีการ เด้งอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ถามว่าจริงๆครูอยากสอนแบบเรียลไทม์ไหม คืออยากนะ แต่ว่า ถ้าถามว่าถ้าเราจะใช้ Meet ใช่ไหม เราก็ คือเราเราต้องคิดถึงความเป็นจริงว่าในทุกครั้งที่เราเข้าเนี่ย ทุกคนไม่สามารถเข้าได้หมดถูกไหมคะ ดังนั้นครูจะสตรีมมิ่งลง YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ อีกทีหนึ่งในกลุ่มนะคะ เผื่อว่านักเรียนจะดูได้ แต่ทำไมต้องมี Google Meet ล่ะครูเพื่อไว้ใช้เช็คชื่อนะคะ เพราะว่าการเช็คชื่อเป็นเรื่องสำคัญ อย่างน้อยก็ยังฝึกความมีวินัย แล้วก็ยังรู้ว่าอ่าเรายังอยู่นะในการเรียนนะคะ ทีนี้ในส่วนของ Google Meet นะคะ พอเปิดมามันจะขึ้นแบบนี้ นะคะ ทีนี้ ครูก็ถ้าตัวครูเองนะคะ ครูก็จะกดไปที่การประชุมใหม่นะคะ แต่ถ้านักเรียนนะคะ ก็จะกดด้วยเข้าร่วมด้วยรหัส นะคะ ซึ่ง ครูเนี่ยจะส่งลิงก์มาให้นักเรียนอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็กดตามลิงก์มาก่อนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะคะ ทีนี้ในส่วนของ Google Classroom นะคะ หน้าของครูกับนักเรียนนะไม่เหมือนกันนะคะ คือครูจะมีเยอะมาก เนื่องจากว่า ตามคลาสของห้องนะคะะสมมติครูเข้าไปที่สี่ทับสิบ นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้แชร์อะไรร่วมกันนะคะ หนูมาดูตรงคำว่า stream นี่นะคะ ที่ครูกดนี้นะ นะคะ มุมซ้ายนี่นะ stream ก็คือเป็นหน้าที่เหมือน ถ้าเทียบกับ Facebook ก็อารมณ์เดียวกับ feed หน้า feed ของตัวเองนะคะ ก็คือเหมือน feed ในกลุ่มเนี้ยครูจะพิมพ์อะไรบ้าง อย่างเช่นวันนี้ครูบอกไอ้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะเด็กๆอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ stream มากนะคะ ก็คือ เรามีไลน์ส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ครูจะส่งลิงก์ทุกอย่างไปใน ไลน์นะคะ คิดว่ามันน่าจะแจ้งเตือนได้ทันใจกว่านะคะ และส่วน ฟีเจอร์ที่สองนะคะ ก็คืองานของชั้นเรียน งานของชั้นเรียนเนี่ยค่ะ ตอนนี้มันคือยังไม่มีงานอะไรนะคะ ซึ่งถ้ามันมีครูจะเป็นคนเพิ่มเองนะคะ พอครูเกิดกดเพิ่มเนี่ยค่ะ ครูก็จะสร้างงาน สร้างแบบทดสอบ สร้างนู่นสร้างนี่ได้หมดนะคะ ก็ ให้นักเรียนนะคะมาส่งงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีที่ไว้นะคะว่าให้นักเรียนส่งงานตรงนี้นะคะ ซึ่งการส่งงานเนี่ยก็คือ ถ้าวันนี้ครูสอน สาม ข้อ ครูสอน สี่ ข้อ ครูสอน ห้า ข้อ อะไรก็แล้วแต่ให้นักเรียนถ่ายรูปสิ่งที่นักเรียนจดนะคะ ถ้าห้องไหนใช้ชีตให้ส่งด้วยชีต ถ้าห้องไหนใช้สมุดให้ส่งด้วยสมุดนะคะ อันนี้เพื่อเป็นคะแนนเก็บนะคะ คะแนนเก็บ เพราะว่าเราจะได้เจอกันค่อนข้างยากนะคะ อันนี้ดังนั้นตอบข้อคำถามนะคะว่า Google Classroom เอาไว้ทำอะไร ไว้ส่งงานนะคะ ส่วน Google Meet ตัวนี้เอาไว้เหมือนเราจะเห็นหน้ากันตอนที่เช็คชื่อนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอที่เราจะเรียนนะคะ ครูก็จะใช้ iPad นี่แหละนะคะ เป็นตัวอัดนะคะ stream ขึ้นไปที่ YouTube นะคะ แล้วก็จะส่งลิงก์ให้เผื่อว่าเราแบบอยากจะดูนะคะ หลายครั้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ เราก็อย่าลืมแจ้งเพื่อนๆว่าดาวน์โหลดทั้งสองอย่างนะคะ ดาวน์โหลดทั้งสองอย่างแล้วก็เข้ามาในคลาสเรียนให้ไวที่สุดนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ครูจะมาแจ้งว่าให้เข้าเช็คชื่อเวลาไหนบ้างนะคะ คือไม่อยากเบียดเบียนเวลา แต่ว่าทำความเข้าใจกับนักเรียนก่อนนะว่าที่จริงแล้วการเรียนออนไลน์หมายความว่านักเรียนยังคงเรียนตามตารางนะ อันนี้แต่ครูถือว่าเขาเรียกไงอะลดภาระให้นักเรียนนะคะ ครูก็เลยเช็คชื่อแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ปกติเราจะเจอกันสัปดาห์ละสองครั้งถูกไหมนะคะ แต่ในส่วนของคลิปวิดีโอนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปนะคะ ตามเนื้อหา เพราะว่าใน iPad นะคะ คือมันมันมีบางครั้งที่เด้งเนาะ ดังนั้นครูก็จะอัดอยู่ประมาณ สิบ ไม่เกิน สิบห้า นาที ครูก็จะตัดออก ดังนั้นในหนึ่งคาบมันก็อาจจะมี หนึ่ง คลิป สอง คลิป สาม คลิป หรืออาจจะมีถึง สี่ คลิป แล้วแต่นะคะ ซึ่งครูก็จะส่งลิงก์อะค่ะ มาให้กับหนู โอเคนะ มาให้กับหนูในไลน์กลุ่ม หนูก็คลิกตามเข้าไปดูนะคะ จดตามอ่านดูนะคะ ส่วนใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็มาหากันในไลน์ส่วนตัวแชทส่วนตัวได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ ก็อยากให้นักเรียนเข้าใจตามนี้นะคะ ดังนั้นเวลาที่ครูบอกว่าจะเช็คชื่อจะเรียนนะ ครูจะแจ้งในไลน์เนาะ Classroom เอาไว้ส่งงาน โอเคนะคะ ส่วน Google Meet เอาไว้เห็นหน้ากันตอนที่เช็คชื่อสัปดาห์ละแค่หนึ่งครั้ง โอเคค่ะ